ครับมาเปลี่ยนคลีทกันครับผม ใช้ไปสักพักคลีทมันก็แตกครับ ได้เวลาเปลี่ยน อุปกรณ์ก็จะมีหกเหลี่ยมเบอร์สี่ครับ ฝุ่นเยอะเลยครับ ก็ถือโอกาสทำความสะอาด ไปด้วยเลย เพราะว่าเศษ ทรายเศษดินเข้าไปในตรงคลีท เยอะเลย ตัวน็อต อะไรเนี่ยเราไม่ต้องใช้ต่อนะครับ เพราะว่ามันจะบิดเบี้ยวอะไรด้วย ก็ใช้ของใหม่ไปเลย เพราะว่าซื้อมาใหม่เขาก็แถมมาให้ ถอดเสร็จก็ทำความสะอาดครับ ฉีด เช็ดออก พวกฝุ่นพวกเศษทรายมันจะอยู่ ตรงร่องข้างในค่อยๆเช็ดออก ตรงน็อตตัวเมียที่มันอยู่ข้างในรองเท้าครับ มันจะปรับได้สามระดับ ส่วนของผมจะใช้ตรงระดับอยู่กลางๆครับ คลีทนี้ต้องปรับให้ดี เพราะว่า ถ้าปรับ เผื่อเยอะไป เผื่อน้อยไปบางทีนิ้วชา ส้นรองเท้าไปติด รถอย่างเงี้ยครับ มันต้องปรับให้ตรงให้เหมาะสมกับ คนที่ขี่ครับ ของผมมันจะมีร่องอ่าเป็นรอยเดิมที่มันมีคลีทติดอยู่ก็ ไม่ต้องเอาไปวัดอะไรมาก ก็เอาทับลงร่องเดิมเลย มันจะมีเป็นรอย เหมือนรอยคลีทนะครับ หมุนเข้าเราก็ใช้ จระบี เพื่อปีนเกลียวปีนอะไรนะมันจะ เข้าง่ายครับ ลดปัญหาปีนเกลียวได้ แล้วก็ลื่น เวลาเปลี่ยนครั้งต่อไปก็ออกง่าย ไม่ต้องใส่เยอะครับ หมุนเข้าไป เสร็จแล้วครับเรียบร้อย ทีนี้ก็ออกปั่นกันได้ ตัวเก่าก็เก็บไว้ ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ